สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมารีวิวตัวอย่างนะครับที่จะซูมในวันพฤหัสที่ สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกานี้นะครับเย็นวันนี้นะครับ เราจะซูมเรื่องการสร้างแอปด้วย AppSheet นะครับเป็นระบบส่งงานแล้วก็ line แจ้งเตือนนะครับ มีตัวอย่างนะครับมาให้ดูนะครับสมมติว่าเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเราก็ติดตั้งแอปในสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดแอปของเราขึ้นมานะครับเวลาใช้งานนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะมีเมนูอยู่ข้างล่างนี้นะครับคือปุ่มส่งงานนะครับแตะเข้ามาแบบนี้นะครับพอแตะเสร็จแล้วก็เริ่มจากการกำหนดวันที่ส่งงานนะครับแล้วก็ เลือกวันที่ส่งงานนะครับ ใส่เลขประจำตัวลงไปนะครับเลขประจำตัวอะไรชื่อสกุลนะครับก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ชื่องานนะครับเราก็ทำเป็น list หรือว่า drop down ไว้ให้เรียบร้อยให้เลือกเอาว่างานที่เท่าไหร่นะครับที่จะส่งนะครับ วิชาก็เช่นเดียวกันนะครับเราสอนกี่วิชาก็บรรจุลงไปใน list นี้ทั้งหมดได้เลยนะครับว่าเราสอนวิชาอะไรนะครับนักเรียนเรียนวิชาไหนส่งงานวิชาไหนก็เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะครับ ซึ่งไฟล์นี้อาจจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์ พี ดี เอฟ หรือจะนะครับเป็นวิดีโออะไรได้หมดเลยนะครับหรือว่าเราจะใช้นะครับไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่องอัปโหลดเข้ามาหรือใช้กล้องถ่ายรูปอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ สมมติว่านะครับนักเรียนถ่ายรูปไปแล้วนะครับจะส่ง ไฟล์เข้าไปนะครับอ่าสมมติว่า เป็นรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนักเรียนก็กด save ครับ พอนักเรียนกด save เสร็จนี่นะครับรอสักครู่ตรงนี้นะครับ มันจะโชว์ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการส่งงานนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับเมื่อส่งงานเสร็จก็จะมี line แจ้งเตือนมาที่คุณครูนะครับนี่นะครับมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับนักเรียนชื่อสมปองนะครับส่งงานรายวิชาและคุณครูก็แตะตรงนี้นะครับ หรือจะดูในสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับเพราะว่า line มันก็เด้งเตือนเข้ามาในสมาร์ทโฟนเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ตัว line แจ้งเตือนนะครับในมือถือ นี่ครับ line อ่าโทษที line แจ้งเตือน เมื่อกี้อยู่ไหนแล้ว เด้งขึ้นไปข้างบนแล้วครับนี่นะครับนี่นะครับนี่มันก็จะเด้งเข้ามาในมือถือเราแบบนี้นะครับแล้วก็ครูก็แตะดูงานได้แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับก็ตรวจงานนักเรียนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้นะครับใครสนใจนะครับการทำ AppSheet ด้วย ระบบแจ้งเตือนด้วยแบบนี้นะครับก็เจอกันนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับสวัสดีครับ